ราศีมังกร การงานดี มีช่องทางรายได้เพิ่ม การเงินดี แต่มีรายจ่ายแฝง ความรักดี ส่งเสริมเรื่องการงาน สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมังกรครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์กันนะครับ ช่วงที่ 1-7 พฤษภาคม 2566 ของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ สัปดาห์นี้พิเศษครับ เพิ่มเรื่องของดวงโชคลาภกันด้วย ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนเลยนะครับว่ามังกรดวงดีเศรษฐีคนใหม่ ให้คุณรับความเป็นสิริมงคล ตั้งแต่เริ่มต้นรายการกันเลยนะครับ ช่วงแรกเรามาดูที่ดาววาสนากันก่อนนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรมีดาวพระเสาร์นะครับเป็นดาว เจ้าเรือนตนุหรือเรียกว่าดาววาสนานะครับ ซึ่งก็ยังครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเรือนที่2นะครับสถิตที่เรือนของดาวพระราหูนะครับ ซึ่งเป็นเรือนกดุมภะด้วยเรื่องของการเงินการหารายได้แล้วก็ทรัพย์สินของคุณครับ ดวงโดยรวมวาสนายังโดดเด่นนะครับ เรื่องของการทำมาหาเงินสร้างรายได้สร้างเม็ดเงินให้กับคุณนะครับ แต่ทั้งนี้ยังไงก็ต้องลงมือทำนะครับ เพราะว่า เงินที่เป็นลาภลอยเนี่ยมัน เป็นของไวนะครับ เข้ามาก็ อาจจะไปไวนิดหนึ่งแต่สิ่งที่ยังคงอยู่ในเรื่องของก็คือเรื่องของผลงานที่ทำเงินให้กับคุณนะครับ ดวงเนี่ยโดยรวมตลอด 1 ปียาวๆเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศี มังกรนะครับ ยังคงโดดเด่นนะครับเรื่องของ การทำมาหารายได้นะวาสนายังคงโดดเด่นนะครับ แต่ทั้งนี้ครับมีดาว พระอังคารนะครับ ดาวเจริญพันธุของคุณเนี่ย มาสถิตอยู่ที่เรือนอรินะครับสัปดาห์นี้ก็แปลว่า ใครที่มีครอบครัวหรือว่าทำงานต่างถิ่นฐานบ้านเกิด หรือว่าไกลกับบุพการีพ่อแม่เนี่ยควรใส่ใจท่านเป็นพิเศษนะครับ มีโอกาสที่จะ บางครั้งท่านก็ไม่สบายใจหรือต้องให้กำลังใจกันนะครับ ต้องดูแลสารทุกข์สุขดิบกันให้ดีนะครับ และใครที่มีบ้านมีที่อาศัยที่พักหรือว่ามียวดยานพาหนะช่วงนี้ตรวจตาให้ดีครับ มีเกณฑ์ที่ อาจจะชำรุดบกพร่องได้ต้องรีบซ่อมแซมนะครับ จะได้ปลอดภัยแล้วก็ ทำให้เรารู้ล่วงหน้าแล้วก็จะปลอดภัยแล้วก็เซฟค่าใช้จ่าย ได้ดีนะครับ ต่อที่ดวงการงานเลยนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกร มีดาวพระศุกร์ครับมีเป็นดาวเจ้าเรือนกรรมะเรื่องของการงานการประกอบอาชีพครับ สัปดาห์นี้มีการย้ายราศีนะครับ คือช่วงที่1ถึง3เนี่ยดาวเจ้าเรือนการงานคุณน่ะยังคงเข้มแข็งนะครับอยู่ที่เรือนปุตตะเกษตราธิบดีด้วย ช่วงนี้ครับงานใหม่มีความคิดที่เริ่มมีไฟเป็นพิเศษนะครับ ใคร ที่อยากทำงานใหม่เนี่ยใคร ทำงานประจำ ก็มีโอกาสที่จะหารายได้เสริมช่องทางใหม่ๆได้นะเห็นโอกาสครับงานที่ชอบงานอดิเรกนะสิ่งที่คุณชอบลองหยิบจับมาดูครับทำงานแล้วก็เปลี่ยนช่วยเหลือคนแล้วก็ได้รับค่าตอบแทนได้เช่นกันวันหน้าก็พัฒนานะครับเป็นรายได้เสริมอาชีพ2รายได้ที่3ได้หมดนะครับ แล้วก็หมายถึงการทำงานร่วมกันกับลูกน้องบริวารหรือว่าคนอายุน้อยกว่าคุณเนี่ยเขาจะช่วยเหลือคุณสนับสนุนคุณดีครับใครทำมาค้าขายหมายถึงช่วงนี้โดดเด่นครับการเรียกลูกค้ารายใหม่ หาลูกค้ารายใหม่ได้ดีครับลูกค้ายัง จะเข้ามาช่วยเหลืออุดหนุนสินค้าและบริการของคุณนะครับ และหลังจากวันที่ 4 พฤษภาคมเป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนครับ ดาวเจ้าเรือนการงานคุณเนี่ยจะย้ายราศีนะครับ มาสถิตอยู่ที่เรือนอรินะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วยก็เป็นดาวเจ้าเรือนงานใหม่ด้วยนะครับ อยู่ที่เรือนอริเนี่ยแปลว่างานเนี่ยจะเริ่มติดขัดแล้วนะครับ จะเริ่มบางครั้งเนี่ยมันไม่ราบรื่นนะครับ แต่เดิมงานเคยดีงานเคยดำเนินสะดวกมีความก้าวหน้าเนี่ยอาจจะติดขัดครับ หรือบางครั้งเนี่ยหมายถึงเรื่องของงานมันมีการแข่งขันนะครับ ใครทำงานประจำพนักงานบริษัท อาจจะมีเรื่องของคู่แข่งงานคุณเนี่ยเดิมมันก็ดีอยู่แล้วเพียงแต่มีคู่แข่งเข้ามาแข่งขันนะ ใครทำงาน เกี่ยวกับการเงินระวังพิเศษนะครับ เพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นเรื่องของ ตัวเงินด้วยเรื่องของ ทั้งเงินสดแล้วก็ตัวเลขเกี่ยวกับ พวก เงินดิจิตอลด้วยนะครับ ถ้าใครทำงานด้านการเงินครับ ธนาคารแคชเชียร์หรือว่าใครเป็นนักเทรดด้วยนะระมัดระวังนะครับ เรื่องของตัวเงินอาจจะผิดพลาดได้นะครับ บางครั้งก็ต้องตรวจสอบให้ดีเนาะแล้วก็ถ้ามองเรื่องของการงานเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยยังต้องเกี่ยวข้องกับตัวเลขเช่นกันนะครับ ก็ต้อง ดูแลให้ดี แล้วก็คำว่าปุตตะหมายถึงงานใหม่นะ ถ้างานใหม่ของคุณเนี่ย มันสัมพันธ์กับเรื่องของการทำงานด้านการเงินขอให้ วางแผนแล้วก็เตรียมการให้ดีก่อนครับ รอดาวย้ายอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะช่วงนี้ถ้าเริ่มต้นมักจะมีอุปสรรคปัญหานะครับ และยังหมายความรวมถึงว่าถ้าทำงานร่วมกัน กับคนอายุน้อยกว่า หรือว่าลูกน้องบริวารก็อาจจะมักสร้างปัญหางานอาจไม่ราบรื่นหรือ ทำให้คุณต้องไปแก้ไขปัญหาให้กับเขานะครับ แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของที่ทำงานครับ ใครทำงานประจำพนักงานบริษัท ดูที่ดาวพฤหัสบดีครับเจ้าเรือนศาสตร์ชะ เรื่องของการทำงานกับคนหมู่มากครับ ช่วงนี้ยังครองตำแหน่งราชาโชค แล้วก็เป็นตำแหน่งพิเศษสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ที่เรียกว่าเป็นองค์เกณฑ์นะครับ อุดมเกณฑ์ด้วยคือ ดวงการสนับสนุนเรื่องของการทำงานของคุณโดยรวมแล้วยังคงดีครับ ใครทำงานประจำเนี่ยจะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีครับ support ช่วยเหลือคุณ หัวหน้าเจ้านายก็ยังอุปถัมภ์ยังหนุนหลังคุณอยู่ เพียงแต่งานอาจจะติดขัดหลังจาก วันที่ 4 พฤษภาคมต้นไปเนี่ยอาจจะติดขัดนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่า มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือคุณอยู่นะครับ ใครทำมาค้าขายเนี่ยจะหมายถึงยังไงซะยังมีลูกค้านะครับ ลูกค้าประจำลูกค้ารายใหญ่ยังช่วยเหลือคุณอยู่นะครับ แม้เรื่องของลูกค้ารายใหม่อาจจะติดขัดล่าช้านิดนึงนะครับ 6 พฤษภาคมนะครับ ดาวพระพุธนะครับเจ้าเรือนอริของคุณเนี่ยจะกลับมา เดินปกติแล้วนะครับ เรื่องของการติดต่อสื่อสารการทำงานแบบการแข่งขันเนี่ยคุณยังโดดเด่นนะครับ ยัง ได้รับ โชคชัยยังมีดวงอยู่ฝ่ายคุณนะครับ ถ้าเป็นการทำธุรกิจที่มีการแข่งขันสูงเนี่ยมีการ ประมูลประกวดประเมินเนี่ยคุณ จะได้เขาเรียกว่ามีดวงโดดเด่นนะครับ เป็นดวงของผู้ชนะนะครับ ชนะการแข่งขันทุกรูปแบบนะครับ เรื่องของดาวพระพุธครับเจ้าเรือนสุภะ สัปดาห์นี้ก็อย่างที่บอกนะมีการถอยหลังในช่วงวันที่ 2-5 พฤษภาคมครับ ถ้าเป็นการเจรจาพูดคุยกับผู้ที่มีอายุมากกว่า หรือว่า ผู้ที่เป็นหัวหน้าเจ้านายในช่วงที่ 2-5 นะยังไงซะก็เตรียมการให้ดีครับมีโอกาสที่จะเจรจาเสนองานแล้วมันจะยากนะหรือว่าบางครั้งสื่อสารกันอาจจะติดขัด ไม่รู้เรื่องหรือว่าไม่ตรงกันนะครับถ้าเป็น งานใหญ่ๆงานสำคัญเนี่ยแนะนำให้คุณเนี่ยเลื่อนในช่วงวันที่ 2-5 พฤษภาคมไปได้จะดีกว่านะครับ หรือว่าถ้าจำเป็นก็ต้องเตรียมการให้ดีนะครับ ถ้าเป็นการเสนอสินค้าและบริการก็อย่างที่บอกครับ 2-5 นี่เป็นวันที่อาจจะอุปสรรคมากนิดนึงนะครับถ้าเลือกได้ก็คือเอาวันอื่นนะครับที่ไม่ใช่วันที่ 2-5 นะครับ ต่อที่ดวงการเงินครับชาวลัคนาราศีมังกรครับเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระราหูนะครับช่วงนี้ยังครองตำแหน่งเทวีโชคนะครับ อยู่ที่เรือนพันธุคือการทำมาหาเงินการหารายได้ของคุณยังคงดีครับยังคงปกติยังต่อเนื่องครับยังถ้าเป็นการค้าขายจะหมายถึงมีลูกค้ายังช่วยเหลืออุดหนุนอยู่แล้วนะครับแล้วก็สัมพันธ์กับพันธุเนี่ยหมายถึงว่ายังมีโอกาสที่จะเก็บหอมรอมริบแล้ว วันหน้าก็ เปลี่ยนตัวเลขตัวเงินให้เป็นทรัพย์สินมั่นคงได้ครับมีโอกาสได้ หยิบจับแล้วก็เป็นเจ้าของครับเจ้าของบ้านเจ้าของรถยนต์เจ้าของที่ดินได้ด้วยนะครับ เรื่องของการใช้จ่ายนะครับการบริหารจัดการทรัพย์สินส่วนบุคคลแล้วก็กระแสเงินสดดาวพระศุกร์นะครับวันที่1ถึง3พฤษภาคมครับดาวพระศุกร์อยู่ที่เรือนปุตตะแล้วก็เป็นเกษตร จะโดดเด่นนะครับเรื่องของ การเงินช่วงนี้ก็บริหารจัดการได้ดีนะครับมี การควบคุมค่าใช้จ่ายได้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บครับ แล้วก็หลังจากวันที่4พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยดาวพระศุกร์มาสถิตอยู่ที่เรือนอริแล้วนะครับดวงเรื่องของการเงินเหมือนจะ มีรายจ่ายรอแล้วครับเป็นรายจ่ายบางครั้งเป็นรายจ่ายที่มันเราไม่ได้เตรียมการครับรายจ่ายนอกแผนรายจ่ายฉุกเฉิน รายจ่ายเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาในการใช้ชีวิตหรือว่าการทำงานของคุณนะครับยังไงซะก็ต้อง เมื่อมีรายได้ที่ดีในช่วงต้นเดือนมาแล้วเนี่ยควรกันเงินสำรองไว้ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางครั้งก็เป็นรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของ การดูแลใส่ใจสุขภาพของเราด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องเตรียมการล่วงหน้านะครับ ต่อที่ดวงความรักครับ ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ มีดาวพระจันทร์ครับเป็นดาวเจริญคู่ครองคนรัก สัปดาห์นี้มีการย้ายราศี3ครั้งนะครับวันที่1ถึง3พฤษภาคม ดาวพระจันทร์อยู่ที่เรือนสุภะราชาโชคครับความรักช่วงนี้ดีครับสนับสนุนกันดีนะดูแลเรื่องของใส่ใจกันโดยเฉพาะเรื่องของการงานนะครับ ส่วนผู้ที่ยังโสดในช่วงนี้ ถือว่าก็มีโอกาสนะมีโอกาสที่ พบรักทางไกลหรือว่าจากการทำงานหรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักกันนะครับ แล้วก็วันที่4ถึง5พฤษภาคมครับดาวพระจันทร์ครับเจ้าเรือนปัตตนิอยู่เรือนกัมมะนะ ช่วงนี้ก็ยังถือว่าความรัก ยังคงลงตัวนะครับใครที่มีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็ดวงก็ยังเกี่ยวข้องกับการงานด้วยนะมาโอกาสมา support สนับสนุนเรื่องของการงานด้วยกันใครประกอบอาชีพหรือว่าทำมาค้าขายร่วมกันกับแฟนช่วงนี้ก็ยังดวงส่งเสริมกันดีนะครับ วันที่6ถึง7พฤษภาคมครับดาวพระจันทร์อยู่ที่เรือนลาภะ เป็นนิจแล้วก็เป็นปฐมเกณฑ์นะครับช่วงนี้ก็คือ ผมยังมองว่าเป็นดวงที่ส่งเสริมกันเรื่องของการทำงานทำมาหาเงินร่วมกันอยู่นะครับแม้จะเป็นตำแหน่งนิจแต่ก็เป็นปฐมเกณฑ์เนี่ย คือบางครั้งเนี่ย ถ้าใครที่มีโชคลาภโชคลาภหมายถึงจากการทำงานนะครับเรื่องของเงินก้อนเงินพิเศษ มันสัมพันธ์กับคู่ครองคือถ้าได้มาก็แนะนำว่า ให้คู่ครองเก็บนะครับมันจะเก็บไว้ได้ครับแต่ถ้า ถือไว้เองมีโอกาสที่จะเป็นลาภลอยแล้วก็ ลอยมาลอยไปนะครับแนะนำว่า ให้คู่ครองคนรักเก็บจะเก็บอยู่นะครับ ส่วนคนที่ยังโสดเดี๋ยวดาวพระศุกร์อีกครั้งนะครับช่วงนี้ อย่างที่บอกครับวันที่1ถึง3นี่ความรักดีแน่นอนครับมีโอกาส ได้ พบคนที่ถูกใจแล้วดวงส่งเสริมกันนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะอายุน้อยกว่าคุณด้วย แต่หลังจากวันที่4พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ย ต้องบอกว่ายังไงซะ ดาวพระศุกร์มาสถิตที่เรือนอริเนี่ย ก็อาจจะติดขัดถ้าคบกันแล้วมันอาจจะไม่ถูกใจหรือว่า พูดคุยกันแล้วมักจะมีเรื่องความคิดความเห็นไม่ค่อยตรงกันแนะนำว่ายังไงยาวๆหลังจาก4พฤษภาคมจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยแนะนำให้ คุณรักตัวเองให้มากครับ แล้วก็ดวงโชคลาภนะครับชาวลัคนาราศีมังกรครับมีดาว พระศุกร์นะครับเป็นดาวจุลปุตตะเรื่องของการ ได้รับโชคลาภจาก การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับวันที่2พฤษภาคมเนี่ยดาวพระศุกร์สถิตอยู่ที่เรือนปุตตะนะครับเป็นเกษตราธิบดีครับ ดังนั้นเลขเสริมดวงเลขนำโชคของคุณก็คือ เลขเกี่ยวกับ บุตรเกี่ยวกับลูกของคุณนะครับหรือหลานที่คุณเลี้ยงอยู่นะครับเลขวันเกิดปีเกิดของเขานะครับหรือถ้าผู้ที่ยังไม่มีบุตรเนี่ยก็จะหมายถึงเลขเกี่ยวกับ งานใหม่ของคุณนะครับหรือเลข6ครับ สรุปดวงโดยรวมนะครับของชาวลัคนาราศีมังกรครับสัปดาห์นี้ครับ การงานดีครับดีแน่นอนครับและมีโอกาสเห็นโอกาส รายได้เสริมจากงานใหม่ครับการเงินดีครับเพียงแต่มีรายจ่ายแฝงนะครับความรัก ส่งเสริมกันดีครับโดยเฉพาะเรื่องของการงานครับสำหรับ ผู้ที่มีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วนะครับส่วนผู้ที่ยังโสดก็แนะนำว่ารักตัวเองให้มากครับ ท้ายนี้ครับกับผมก็ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีมังกรพิมพ์คอมเมนต์นะครับมังกรดวงดีเศรษฐีคนใหม่ ให้คุณดวงดีเป็นเศรษฐีคนใหม่ในวันที่2และเร็ววันนี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ